ไม่ขอทนทุกข์เป็นตัวสำรองที่เรอัลมาดริดอีกต่อไปนะครับล่าสุดโรมาโน่เผยว่าน้องเอ็นดริกครับเตรียมย้ายแบบยืมตัวในตอนปีใหม่นี้นะครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่ลูกพี่ใหญ่ครับเปิดเผยว่าเอ็นดริกนะครับกองหน้าตัวสำรองของเรอัลมาดริดครับเริ่มกระบวนการมองหาทีมใหม่ละในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะมกราคมนี้พร้อมชิ่งทางมาดริดครับ เอ็นดริกเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามสัมผัสเกมสักนาทีเดียวในซีซั่นนี้ครับได้ตกเป็นข่าวเพิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบิลาโซด้วยการเตะขวดน้ำระบายอารมณ์ที่ไม่โดนส่งเป็นตัวสำรองในเกมชนะเกตาเฟ่เมื่อสุดสัปดาห์นะครับ พอส่งกอนซาโลกาเซียกับทางบราฮิมดิอาซลงไปครับเอ็นดริกไม่ได้ลงครับไปเตะขวดน้ำก่อนจะไปนั่งที่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับอลอนโซเห็นพอดีไม่พอใจเลยไม่ปลื้มกับพฤติกรรมของน้องเอ็นดริกนะครับ ล่าสุดทางโรมาโน่ครับเผยบอกว่า เอ็นดริกคาดหมายว่าจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดแบบยืมตัวในเดือนมกราคมนี้นะครับโดยการพูดคุยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนักเตะบราซิเลียนต้องการลงสนามมากขึ้นก่อนหน้าฟุตบอลโลก 2026 ที่จะเปิดฉากในปีหน้า และเข้าใจว่าเรอัลมาดริดเปิดกว้างในการปล่อยยืมเอ็นดริกแล้วทั้งนี้ครับมีหลายสโมสรตกเป็นข่าวว่าจับตาดูสถานการณ์ของแข้งวัย 19 ปีอย่างเอ็นดริกนำมาโดยโอลิมปิกมาร์เซย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มาลายยูเวนตุสนะครับ ก็ถือว่าไปเตะขวดน้ำนะครับมีข่าวเมื่อวานแล้วอลอนโซเห็นนะครับโอ้ไม่ได้เปลี่ยนตัวลงไป โค้ชไม่เอาผมเล่นงี้ผมยอมย้ายหนีดีกว่าในตลาดปีใหม่นี้ผมจะชิ่งมาดริดแล้วนะครับ confirm นะครับน่าจะต้องหาทีมใหม่นะครับไม่งั้นสถานการณ์มืดมนแน่ๆครับ นั่งเป็นสำรองก้นด้านไม่ได้เล่นเลยนาทีเดียวในฤดูกาลใหม่เนี่ยครับ ไม่เห็นน้องเอ็นดริกลงสนามเลยตั้งแต่หายเจ็บกลับมานะครับก็ถือว่ารอลุ้นแล้วกันนะฮะว่าสุดท้ายแล้วจะได้ย้ายไปทีมไหนนะครับหลายทีมก็ยังให้ความสนใจอยู่โดยเฉพาะมักเซแล้วก็มีข่าวว่าแมนยูด้วยนะ ที่อยากจะรับเอาไปฟูมฟักนะครับสำหรับน้องเอ็นดริกฟิลิเป้นะครับ เด็กหนุ่มจากบราซิลนะซื้อมาในยุคของคาร์โล อันเชลอตติตอนนั้นนะครับ เห็นเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจากพันเมรัสก็เลยซื้อมาแต่ตอนนี้โดนแห้วโดนดองอยู่นะครับน้องเอ็นดริก ยินดีด้วยครับล่าสุดทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับได้กุนซือใหม่เรียบร้อยไม่พลาดครับแต่งตั้งชอนได นะครับเซ็นสัญญาจนถึงปี 2027 เลยนะ สำหรับชอนไดนะครับเดี๋ยวรอรูปแป๊บหนึ่งนะครับหมดรูปเอ็นดิกละ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเจ้าป่าประกาศแต่งตั้งชอนไดกุนซือจอมเก่าเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะ ล่าสุดครับแถลงการจากสโมสรฟอเรสต์ครับก็บอกว่า นอตติงแฮมฟอเรสต์ยินดียืนยันการแต่งตั้งชอนไดเป็นหัวหน้าโค้ชของสโมสรคนใหม่ ภายหลังกระบวนการสรรหาจากเอดูกัสปาหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลและจอร์จเซเรนอสผอ.เทคนิคเรียบร้อย อดีตนักเตะเยาวชนของฟอเรสต์ย้ายมาอยู่กับสโมสรด้วยสัญญาจนถึงปี 2027 นะครับและจะรับตำแหน่งเกมแรกในนัดพบกับ FC ปอร์โตศึกยูโรปาลีกในคืนวันพฤหัสบดีนี้เลยนะครับชอนไดเนี่ยจะย้ายมาพร้อมกับเอียนวอนแล้วก็สตีฟสโตนนะครับทีมงานโค้ชมากประสบการณ์ ซึ่งทั้งสองคนเคยเป็นนักเตะของนอตติงแฮมฟอเรสต์และลงสนามร่วมกันมามากกว่า 400 เกมในช่วงปี 1990 ชอนไดไปซึ่งเป็นผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้รับความเคารพแล้วก็มีประสบการณ์โชกโชนเนาะจะนำพาส่วนผสมที่ลงตัวระหว่าง character ไหวพริบทางเทคนิคและความสำเร็จที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วเนี่ยนำพาสโมสรไปสู่ยุคต่อไปของ Nottingham Forest นะครับ ยินดีด้วยนะครับถือว่ายินดีด้วยจริงๆสำหรับชอนไดนะครับที่ได้ทำงานละ ตอนนี้นะฮะ ไปต่อกันเลยนะครับข่าวสารของยูเรียนทิมเบอร์นะครับมีรายงานบอกว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยขยับใกล้ละที่จะจับยูเรียนทิมเบอร์ยืดสัญญาใหม่จนถึงปี 2030 นะครับ มีข่าวสารรายงานล่าสุดครับจากนิโกโรชิราผู้สื่อข่าวชาวอิตาเลียนครับรายงานบอกว่ายูเรียนทิมเบอร์ครับแบ็กตัวเก่งของอาร์เซนอลเนี่ยใกล้ขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปละนักเตะก็มีความสุขดีที่อาร์เซนอลนะครับรายงานก็บอกว่าการพูดคุยระหว่างสโมสรแล้วก็ตัวแทนของทางยูเรนทิมเบอร์เนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นนะโดยคาดว่าทิมเบอร์ครับจะลงนามในสัญญาใหม่จนถึงปี 2030 สตาฟโค้ชของอาร์เซนอลรู้สึกประทับใจกับความเป็นมืออาชีพแล้วก็อิทธิพลเชิงบวกของแข้งชาวฮอลแลนด์รายนี้มากๆอาร์เซนอลมองว่ายูเรนทิมเบอร์เนี่ยคือนักเตะคนสำคัญในโครงสร้างเกมรับของสโมสร และมีความสามารถในการเล่นทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แล้วก็ฟูลแบ็กนะครับ เป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าเอาตัวรอดเก่ง ทิมเบอร์เนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นบอลในพื้นที่แคบๆเนี่ยเก่งนะครับเอาตัวรอดได้แก้ press เก่งนะครับแล้วก็ press ใส่คู่แข่งเร็วนะครับมีความดุดันนะครับโอ้โหแค่หน้าก็ดุดันอยู่แล้วนะฮะ การต่อสัญญาครั้งนี้เขาว่ากันว่าจะเป็นการป่าวประกาศความตั้งใจของทางอาร์เซนอลนะในการสร้างรากฐานความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะฮะใกล้จะจับต่อสัญญาเรียบร้อยสำหรับยูเรียนทิมเบอร์นะครับยูเรียนทิมเบอร์ ก็ถือว่าช่วงหลังก็มาตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจกก็ถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับเล่นกับทางอาร์เซนอลได้อย่าง ดีแล้วก็ดุดันจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังเนี่ย พัฒนาการก้าวกระโดดเลยนะพัฒนาการเร็วจี่เลยการเล่นของยูเรนทิมเบอร์เนี่ยถือว่าตื่นตาตื่นใจนะครับ เอาอีกทีมหนึ่งนะพี่เสือบาเยิร์นเนี่ยจ้องตะปบชลอตตันเบกเข้าฝูงนะครับแต่รายงานของสกายเยอรมันครับบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกกำลังจับจ้องจับตาสถานการณ์ของนิโก้ชลอตตันเบกกองหลังตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองอย่างใกล้ชิดครับสัญญาของกองหลังชาวเยอรมันรายนี้จะหมดลงในปี 2027 และหากเขาตัดสินใจไม่ไปต่อกับทางดอร์ทมุนด์เนี่ยอาจจะเป็นต้องขายเขาออกในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับ เรอัลมาดริดเป็นอีกหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจในตัวชลอตตันเบกเหมือนกันในขณะที่บาเยิร์นก็ได้สอบถามเบื้องต้นละกับทางนักเตะ กองหลังวัย 25 ปีอย่างชลอตตันเบกเนี่ยน่าหล่อมากนะครับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับดอร์ทมุนด์นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่จากไฟบวกเมื่อปี 2022 เขายังเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติเยอรมนีอีกด้วยนะครับ คาดว่านิโก้ชลอตตันเบกเนี่ยจะติดทีมชาติเยอรมันชุดลุยฟุตบอลโลกในปีหน้าหากไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆนะครับ ก็ถือว่ารอติดตามได้เลยตอนนี้หลายทีมลิเวอร์พูลก็อยากได้เรอัลมาดริดก็อยากได้ บาเยิร์นก็พร้อมแย่งตัว น่าสนใจพอสมควรนะครับว่าจะเป็นยังไงต่ออนาคตในระยะยาวนะครับของนิโก้ชลอตตันเบกนะครับโอ้โหหมายมั่นปั้นมือแน่นอนนะตั้งแต่รายนี้มองเป็นอนาคตในระยะยาวได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารครับวันนี้ที่จริงผมอัปเดตตั้งแต่เช้านะแต่ YouTube เหมือนอัปโหลด ไม่สำเร็จนะครับดำเนินการเหมือนขัดข้องทางเทคนิคแล้วเพิ่งมาแก้ระบบในช่วงประมาณบ่าย 3 บ่าย 4ผมเลยได้มาอัพข่าวในตอนนี้ให้ทุกคนได้ฟังครับยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยแต่หลังจากนี้ก็อัปเดตให้ฟังแบบรัวๆขอบพระคุณมากครับพี่น้องทุกท่านทุกคน